สบายดีที่เขตร้อยห้าเปียงนะพี่น้องพบก,กับซองเบาคำพาเที่ยวจานุเซนเกา่าเซนเคยมื่อนี่นะเบาคำาจะพาพี่น้องไปเบิงสิ่งที่บ่เคยเกิดขึ้นในลราวม,มาก่อนเนะเอ่ออันนี้เกิดขึ้นแล้ว <c oughs> มือนี่แมนตอนคำของวันที่สมเดือนสิอดปีสองพันหะพี่น้องเวลา โมงห้าสิบนาทีโู้ดีบอกคำกรับจากงานแฮพาะสาตเพิ่งที่วัดส,สีเมืองเหลียวมาทางห้อมหมอร้อยห้าสิบเตียงเพื่อนป็งประกายแสงสันพี่เล็กในพี่น้องนะแสงสีน,นี่แมนเจิดจ้าเลยว่าสันซ ถามมาว้าวบอสำหรับคนลาวคอมเนว้าวเดวยพี่น้องเดอ้อสำหรับผู้อื่นบอกคำบูฮู้เนาะเพราะว่าเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนมักมาว้าวลินเนาะ,ะวา้าวดีเด้หอไอเฟลประเทศลาวมือนีได้เห็นเด้อพี่น้องเดอ้อเนาะหอไอเฟลประเทศลาวสิเปนจังไหนไปเบิ้งน้ำกัน <laughs> นี่กันแมนแถวหงหมอดละฮะชิเตียงเนาะต่อใ่เขตศรีวิไลคำหงพี่น้องหา้างค้หาห้างขายประมาณ1 1 1เโมงนี่กันยังเปิดอยู่เนะาะห้างขายอของขวัญกระตาอย่างต่าง,าง,างอ้าวเอาโอ้เพิ่ยังเปิดไฟอยู่พี่น้องคือแต่เพิ่ปิดแล้วสั่นดอกว้าว หอไอเฟลประเทศลาวได้พี่น้องอ๋อมือน,นี่แจ้งสว่างคันต่าได้แท้เมื่อกี้บอกคำหลวงเบิงตัวนี้เนาะกำไส้นี่กำไส้นี่กับสัญญาณโทรภาพพื้นกันเนาะกำขวานี่กับโทรภาพว้าดด่นสงาแสงไฟนี่มันสะดุดตาขนาดพี่น้องเด้ สวยงามเออ้อหอไอเฟลแราวนะเ,ออเรื่องปิ่งประกายมนะิบมับเนาะงาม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 คักคักพี่นอ้องคักอีหลีเดี๋ยวเอาโท,ทรศัพท์ตัวนี้ถ่ายเต็มกันเนาะมีวิดีโอก,กับภาพนิ่งนะพี่น้อง เนี้เนาะสิ่งที่บอกคำจะพามาเบิ่งคัตเพิ่นเปิดทุกมเมื่อที่นี่หมายเข้ามาเป็นแลนมาคของอเวียงจันทร์แห่งใหม่ด้วยพี่น้องเลยนะไฟเพิ่นใต้นะแจ้งสว่างทันตาดีโองามอีหลีพี่น้อง ป่านอยู่นครหลวงปลารีสเนาะป่านอยู่ฝรั่งเศสโอ้ประเทศลาวเด้ดีพี่น้องเด้อบ่คือใ้เพิินสิเปิดไฟักเคื่อน่ในชีวิตเนี่ยคักคักคักคุณ โูมไหมกันไปหนึ่งโูมเข้าไปโอ้ค่พี่น้องสวยงามวันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีสองพันส่ห้าเนาะเปิดตั้งแต่ตอนหัวแรงพี่น้อง ถักออลี่เฮอไอเฟลเวียงจันทร์ถ่ายภาพกันเลยพี่น้องเลยขับรเพจเฟลิน,ป,ป,นปุ๊บ่อกคำเนาะบินุนไปุนมานี่แหละงามพี่น้องเด่นเลยนเนาะเหลียวเต็มประตูไซส์เดีียวเัิ่งจะใสกระเะห็นพี่น้องเลย ไฟกระจ่างงามสมคำล่ำลือ,อยังไม่เห็นซองเดาข่าวลุงเทืยนเนาะบอกคำอร่อยไทยก่อน แปกด้วน้องเลย ามาอัปเดดให้เป็นก่อนเนะซองอื่นประโูเนะาะแต่ว่าซองบอครับนี่มาถ่ายให้เป็นก่อนเวียงจันทร์เกิดขึ้นแล้วงามอิลีหน้อยหนึ่งกระถ่ายนะพี่น้องขอจะได้ถ่าย คักเด่นเลยพี่น้องยังบเรียวอยู่เนาะเป็นสิงแปกใหม่ในลาวเสาตัวนี้มีค่าใช้จ่าแเนาะสูงซ้ำเสาอยู่พาล้านบ่เน,นาะเบองพาลานแข่งสวรรค์เขตในพี่น้องซ้ำๆกันหรือว่าง่ายก่อนลำบากจักเนาะอันนั้นก็เด่นขนาดอันนั้นก็ได้ตัางเต่เพิ่นบนได้เปิดไฟด้วซื่ พีเล็ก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 งามงามสมคำล่ำลือถ่ายมาปั่นกันเบิ่งหน้พี่น้องหอไอเฟลเวียงจันทร์ <laughs> <c oughs> อยู่เขตบ้านจอมบณน,นี้เพ่ะนพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวฮันปีงนมหมูฮั่นเบียสดต่างเนาะ มีห้างข้บปุ้นน้ำเจลอยอย่างพร้อมอยู่เนี่ยโอเคเลยเดี๋ยวส่งกันให้เจเบ่งกัน,กน ต่อนทั้งแต่พี่น้องไปบิ่งบรรยากาศว่ารถสิติดบอเนาะบิ่งบรรยากาศว่ารถสิติดบออยู่ทางเส้นทางลักห้าเข้าไปพระธาตุหลวงเนาะเดี๋ยวมาคำเปิดแอปปูนึงกันนะเป็นหอไอเฟิลไปพางพังท่าเนานะ เด่นขนาดเด่นสางพาไปไปเบิงเสงเวเวเ้นทางลักขานั่งกันพี่นอ้องเวลาเดิกนี่มันรถยังหลายบอ่อหรือว่าหรือว่ายังหน่อยเนาะตอนนี้เวลาประมาณ11ดโมงนะพี่น้องเดินาะนะ1 1โมง รถยู่เส็น้องคือว่าน้อยแล้วเนาะอ่ารถอยู่เส็นจ,จอมมณีสิไปรักห้าเนี่ยนะคือว่าน้อยขี่ไว้ปินตะย่านใช่เนาะ อากาศตอนนี้นี่ประมาณโซี่องศานะเพี่น้องคือว่าบอฮ้อนบอหนาวเนะย็นน้อยนึงหนาวกระตั้งหากเย็นก็ตั้งหากนะพี่น้องขั้นถ้าเย็นนี่หมายความายังบ่ถึงขั้นว่าเลขตัวเดียวเนาะหรือว่าหรือว่าหนาวน,านะเนาะขั้นหนาวนี่มันถือว่าสุดยอดอนะเลยเนาะหนาวนี่ คันเย็นนี่ยังแป,แ,ปแปลว่าอ่ะพอประมาณหนึ่งอยู่สบายคันว่นหนาวนี่มันอยู่บ่สบายแล้วเนาะ <c oughs> นี่มันขอบเขตบ้านจอมมณีเลยพี่น้องเรื่องะแถวหน่วยสิบเจ็ดสิบแปดอ่าเ <c oughs> บิ่งตามป้ายเพื่อนเนี่เนาะเ <c oughs> บิ่งตามป้า <c> ย <oughs> ที่เพิ่นติดใส่หน้าบ้านไผ่มันเนาะมีหานปิงเป็ดหานหานปิงเป็ดหานขายเครื่องทั่วไปเนาะนีะ่ปิงเป็ดนี่เส้นทางนี้นี่ยเรียกว่าห้าห้านั่นติดหเนาะหลายเลยปิงเป็ดเข็ดนี่ รถ BRT นี่เพิ่นกับเปิดในช่วง5โมงแรงนะพี่น้องหา12โมงบอกพวกเข้าใจว่าเป็นยังงเือนคือพวกเปิดอะไรเปิดมืออ่อนาะเพิ่นว่าเปิดแรียนสพงานบุญท่าหลวงนี่ช่วงฟรีนี่มัน5โมงแรงวันเสาร์10โมง11โมงประมาณนี้เดี๋ยวมาคำเบิ่งคืนเนาะแต่ทีเทีทตีแน่แน่มัน5โมงแรงฮันแมน แม่เปิดรถแล้วนะอ่าเปิดเรืนรถแล้วอ้เบื้องจากสายตานี่แมนหลดออกนอกเมืองหลายนะพี่นอ้องอ่าโมงกลับเพิน่นะระจักษ์เนาะสิบเอ็ดโมงนี้นะ กองกับสีแจ้งแดบแจ้งแดงแต่พี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเนาะ,ะเดี๋ยวบอกคำพาเรี้ยวขว้าเข้าตัวเมืองนะพี่น้อง รหลดเพิ่นนี่กระจอดตันนะรหลดใหญ่ผมมีซองวางเลยรนตะ่อไปเข้าเบิ่งตัวเมืองน,น้ำกันของแหมลาสบงเวลา11โมงนี่เพิ่นกน็เปิดไฟพอประมาณหนึ่งเนาะบปรเตตไส้ไหลกันประมาณอ่ะหกโมงเจ็ดโมงแล้งนี่เห็นเป็นใต้ไฟพอสมควรใช่ไหม โรง,งแรมลาสวงวานดาวิสต้าเนี่ยเนาะรถรถเข้าเมืองนี่อย่างว่าโบมีเลยเนาะอย่างว่าบ่มีเลยรถเข้าเมืองแต่รถแต่รถออกเมืองนี่มันเต็มทางไทยเลยเนะ <c oughs> ะาะหักคาร์ตาลีจำบนายเครื่องก่อสร้าง สโมสรดอกปิ๊กไก่ลักห่านนะพี่น้องลาสวงวันดาวิสตาน่าจะเป็นรถแขกมานอนนะพี่น้องหรือว่าแขกมากินข้าวสันดาดฟ้าหน่ก็ยังนเปิดฝืนเ,เ,เ,เปิดไฟอยู่นะ สถานี b r ีทีสถานบินสถาบัน,บนทึกของผมการเมืองตื้นตืตนะ้อสนาะเมื่อื่นก็เป็นงานแห่พระสัตเพิ่งนะพี่น้องเนาะบข้ามกับสีไปไทยที่เก่าเนาะ วิดีโอโซนนี้กับสีลงอ้าวทีนั่นหนึ่งเด้อเนาะลงลงไปมาๆใช่แหละเนี่ยวงแหมอ้างคำกำขวามือนี่ก็ะสีอ้าวมืดได้จักหน่อยนึงนะสังเกตคนอยู่บรยู่นี่ก็เบิ่งเ่ากึ่งไฟแต่ละห้องกะโฮนะพี่น้อง เลอวคดหน่อยบอ่เพราะว่าห้องแฮมเปิดขึ้นหลายแล้วเนาะอยู่ลาวเขาก็ได้คือซีเมนพักกันมาแต่บุญท่านหลวงเลยพี่น้องรถนี่กำลังแย่กันออก คนแรกไปเบิงอยู่สามแยกโคนงเคีงคนเลยเนาะตบปุดจุดใหม่บอลปอกคำเสียไปท่ายนี่น,นี่ก็เป็นขอบเขตบ้านพลพาเนานะ ผลพันาอายามลาตียามค่ำคืน oh. สมบูรณ์พูนสุขเฟอร์นิเจอร์ลีนิกขัวซัดว์พนเนา oh. แอนิมอลนะพ oh. ีน้องเฮลเซ็นเตอร์นะพั oh. าตอาคารดาวเวียง oh. เลี้ยวขัวนี่แป้นน้ำมันปอดต่อทอ คนพะเนาก็สชว่าละบ้านยาวด้วยเนี่ยอ่าคงเป็นไงายงาวตามสายทางอ่าโนเค้งดงโดกเลยพี่น้องสถานีบีอาทีพนพะเนา รถเบียร์ที่สงสัยเพิ่งยุดแ,แล้วนะเนาะบ่เห็นจักคันแล้วยุดตอน10โมงประจกักเนาะเดี๋ยวบ่าคับไปเบิกข้อมูลคืนแต่ว,ว่า5โมงนี่เพิ่นเปิดเนาะเปิด5โมงแรงรถออกนอกเมืองไซไลายเยอะนะ โอ้ยังมีเยอะเลยพี่น้องเด้อคันหนึ่งเนาะแต่บ่มีผู้โดยสารเลย คันนึงกเ็เป็นโค่ไปสามคันอยู่นี่สองคันนะอยู่นี่สองคัน b r t บัส r ร p i ิดฮันซิสกลมคุ้มครองต่อเมืองนะฮเราเิ่งจันสิโมงเก้านาทีเพิ่นยังแรีนอยู่นะ การปัยเหตุเสาไฟเสาไฟเส้นตัวนี้นี่คือชิเดน่นเกาน่าๆเนาะต่อไฟใส่ลักสาสัญญาณตัวโคนเค้งนี่แห่งชิง,งามอยู่กลางตัวเมืองเลยคลายโคนเค้งนะตัวนี้นำปลาปลาโคนเค้ง โอ้ห่วงตรวจตรวจห่วงตรวจตรวจจดจุดเลยพี่น้องปีนไก่แต่ปะฮงยังขายกันสนั้นมันไบทอยู่นี่เนาะตัวก็หลังหลังออกมืออาพี่น้องเลยเต็มอยู่นี่เนาะเรียนสาไล่พ้นยางกับพอพ้นยางเนาะคนขี่รถกับพ่อขี่รถ เต็มบุท่าหลวงเดี๋ยวเมื่ออืน้าบอคามารอตากแดดอีกเนาะสิบเอ็ดโมงปิ่นเปนัางอยู่ห้างคาเฟ่โจมากกอนอส,มสัมซาพิธีแห่พระธัต์เพิ่งเริ่มนะพี่น้องบีอาร์ทเวียงจันทร์กำลังพาก,กันเมื่อรถติดแท้ติดว่าอันนี้กำฟังคนเคยงเดินเนาะ กำฟังน้ำประปาพลเ,เอ็งอ้าประมาณนี้พี่น้องเนาะคลิปนี้ว่าคำพาพา,าพี่น้องมาเบิง ไม่เอียงลักเสาไฟาลักเสาสัญญาณเนาะที่เปิดไฟเพื่อทันบ,บิในใไอลาวแล้โบจักสวยงามเด่นสง่าเนาะหรือว่าหอไอเฟลลาวทีรักหา,าแล้วกลับมาเบิ่งสถานีบีอาที่รถเมย์ด่วนเวียงจันทร์เนาะเอาส่งนี้ลงคลิปทีเลยพี่น้องเดิอนเนาะ ถ้าม,มากอ็จะลืมกดไลค์ like, กดติดตามกด subscribe เนาะป็นกระเจี๊ยบทำบาลคัมได้สางสี่คลิปหม่ๆหรือว่าสามารถกดปุ่มซุปเปอร์เต้ทีนทางกล้องวนะิดีโอเนาะเพื่อเป็นการาสนับสนุนซ่องบอลคำเน,นะพี่น้องเลยขอบใจทีที่แตะขับ z มพี่น้องเด้อนนะบ๊ายบายขอให้เป็นทุกคนโชคดีเด้ขอขอบใจบ๊ายบาย